สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม เพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ ที่เราจะอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยพร้อมกับคุณแม่นะคะ ในคลิปนี้เฮายังอยู่ในคลิปของมะเขือเปราะปลูกช่วงไหนดี ปลูกช่วงไหนถึงจะดูแลง่าย ปลูกช่วงไหนถึงจะทำให้มะเขือเปราะลูกดกว่าซั่นมีคนถามเข้ามามากมายเหลือเกินเนาะพี่น้อง ในคลิปนี้มาไขข้อข้องใจสำหรับการปลูกมะเขือเปราะของเฮานะคะ บางคนอาจจะปลูกบ่คือกันปกติแล้วมะเขือเปราะของเฮาเนี่ย ปลูกได้ทุกฤดูกาลเด้อพี่น้องจ๊ะแต่ว่าทางเฮานิยมปลูกกันในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ช่วงปลายเดือนเมษายนช่วงที่ จะทำให้บะเขือเนี่ยดูแลได้ง่ายแล้วก็ลูกดก อันนี้คือ ความคิดส่วนตัวนะพี่น้องบางคนอาจจะทำบ่คือกัน ปลูกช่วงใดก็ดกคือกันละว่าซั่นว่า แต่ว่า ดกคือกันแต่การดูแลมันยากนะพี่น้อง การปลูกให้ถูกช่วง มันจะทำให้เฮาดูแลง่าย ผลผลิตก็ดีเนาะพี่น้องคะ การปลูกเกษตรเนี่ย การทำเกษตรเนี่ย มันจะง่ายสำหรับคนที่รู้หลักการแล้วก็บ่แม่นสิ่งที่ยากสำหรับคนที่บ่ค่อยรู้ แล้วก็เฮาก็เรียนไปนำกันเนาะพี่น้อง เรียนไปนำกันสำหรับมือใหม่ดูคลิปนี้เด้อพี่น้องจ๊ะทางเฮาก็บ่ได้เก่งถึงปานที่ว่ามาเป็นบรมาจารย์นะพี่น้องบ่แม่นแบบนั้นนะคะ แต่ว่าทางเฮาก็ทำแบบเกษตร คือเฮาได้เฮ็ดอันใดเฮาก็บอกกล่าวไปอันนั้นเนาะพี่น้อง การทำได้ผลผลิตเฮาก็บอกว่าทำได้ทำบ่ได้ก็บอกว่าทำบ่ได้เนาะพี่น้องเอามาเข้าเรื่องกันเลยค่ะพี่น้องคะการปลูกมะเขือเปราะในช่วงที่ต้นฝนต้นปีคือเดือนเมษายนเป็นต้นไปเฮาจะปลูกปลูกแล้วก็ ช่วงนั้นฝนฟ้าบ่ค่อยมีเนาะพี่น้องเพราะว่า เฮาจะทำการปลูกรอฝน ปกติแล้วช่วงที่เดือนเมษายนนี่ก็คือช่วงสงกรานต์ฝนเขาจะตกมาครั้งแรกของทุกๆปี แต่ว่าก็บ่เสมอไปเนาะเฮาจะนิยมปลูกในช่วงวันที่ สิบสาม เมษายนเนาะพี่น้องอันนี้คือ เคล็ดลับของเฮาแหละนะคะบ่ว่าจะเป็นปลูกพริกปลูกมะเขือเฮาจะเริ่มต้นปลูกในช่วงนี้ ส่วนพืชผักในไร่เฮาก็ปลูกในช่วงนี้คือกันค่ะพี่น้องเป็น เป็นเดือนที่ชาวไร่ชาวนาของเฮาเริ่มจะลงมือกันนะคะ การปลูกมะเขือเปราะอยากให้ผลผลิตที่ดี ก็คือ ไถพรวนดินดีๆเนาะพี่น้องไถพรวนดินดีๆให้มันละเอียด แล้วก็ช่วงระยะเวลาของการปลูก สองเมตรห้าสิบนะคะ ช่วง ความกว้างของแถวสองเมตรห้าสิบนะคะ แล้วก็ความถี่ความห่างของต้นอยู่ที่หนึ่งเมตรกำลังพอดีพอดีเลยค่ะพี่น้อง เป็นหยังคือปลูกสองเมตรห้าสิบเพื่อที่จะให้มะเขือเปราะเนี่ยแตกแขนงได้ดีนะคะ เพราะว่ามะเขือเปราะของเฮาเนี่ยต้นหนึ่งต้นหนึ่งเนี่ยมันจะแตกแขนงได้เยอะมากเลย ถ้าเกิดเฮาหมั่นเพียรดูแลใส่ปุ๋ย ดูแลหญ้าดูแลกำจัดวัชพืชให้ได้นะคะ อันนี้คือผลผลิตของเฮาจะตามมา การฉีดพ่นสารกำจัดแมลงเฮาจะฉีดช่วงตอนเช้าเด้อพี่น้องจ๊ะ หรือตอนเย็นให้ฉีดสามวันทีเจ็ดวันทีสิบวันที ขึ้นอยู่กับอาการของมะเขือของเฮา ถ้าเกิดหูว่ามีแมลงรบกวนเยอะๆก็ฉีดช่วงสามวันแรกให้ฉีดสามครั้ง คือสามวันก็ฉีดที่สามวันก็ฉีดที่ไปแบบนี้สักสองถึงสามครั้ง แมลงมันก็จะบ่มารบกวน สำหรับแมลงตัวเก่งฉกาจของมะเขือของเฮามีอยู่หลายหลายแมลงด้วยกัน แมลงหวี่ขาวนี่เป็นตัวเก่งฉกาจเลยสำหรับในสวนมะเขือของเฮานะคะ แมลงหวี่ขาวพวกเพลี้ย พวกหนอน สารกำจัดหนอนจั่งซี้ผสมเข้ากันเลยนะพี่น้อง แล้วก็มีฮอร์โมนเปิดตาดอกนำนะคะสำหรับผู้ที่มีอาชีพปลูกมะเขือจะรู้ดีในการที่ดูแลมะเขือเปราะของเฮาให้ได้ผลผลิตที่ดี ทุกมื้อนี้มีพี่น้องของเฮาก็บอกว่าสารเคมีอันตรายมากๆเลย อันตรายอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ถ้าเกิดเฮารู้หลักการมันก็จะบ่อันตรายเนาะพี่น้อง หลักการก็คือก่อนที่เฮาจะฉีดพ่นมะเขือเนี่ย ก่อนจะฉีดพ่นเอ่อสารกำจัดแมลงเนี่ย ให้เฮาเก็บมะเขือออกไปหมดเลย ทั้งลูกเล็กลูกโต ให้เก็บ ให้เก็บออกไปเพื่อที่จะเขาจะเจริญเติบโตได้ช้านะคะ ตัวใดพอควรเก็บออกก็เก็บออกไปเลย แล้วก็ฉีดสารกำจัดแมลงได้เลยนะคะ ปกติแล้วมะเขือของเฮาเนี่ยจะเก็บอยู่ที่ห้าวันเก็บทีหนึ่งนะพี่น้อง บางคนก็จะเก็บสามวัน แต่ว่าสามวันนี่มะเขือของเฮาถ้าเกิดเฮาเก็บน้อยๆออกเยอะเนี่ยจะจะบ่ค่อยใหญ่นะ เอาเป็นว่าห้าวันหรือเจ็ดวันจั่งค่อยเก็บก็ได้นะพี่น้อง นี่แหละคือถ้าเกิดเฮาเก็บออกไปแล้วเฮาฉีดพ่นสารกำจัดแมลงเนี่ยมันจะมันจะบ่ค่อยมีสารตกค้างปานใด เพราะว่าบางคนถ้าเกิดเก็บปุ๊บ เก็บยามมื้อแลงยามมื้อเช้าเอาไปขายจั่งซี้มีสารตกค้างแน่นอนค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดเฮาฉีดปุ๊บเนี่ย ช่วงที่เฮาฉีดนี่ทิ้งช่วงไว้สักประมาณเจ็ดวันจั่งค่อยเก็บนะคะ แต่ถ้าเกิดมันหน่วยใหญ่เฮาก็ต้องทยอยหน่วยใหญ่มันออกก่อนเนาะพี่น้อง อันนี้คือสูตรที่เฮาจะหลีกเลี่ยงสารกำจัดแมลงสารเคมีเนาะพี่น้องคะ เคล็ดลับทำให้ลูกดกและก็ติดผลได้ดี ก็คือการที่เฮาใส่ปุ๋ยเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็ฉีดพวกฮอร์โมน ฉีดกำจัดแมลงอย่างต่อเนื่องนะพี่น้อง สำหรับปุ๋ย ปุ๋ยที่เฮาใส่ช่วงที่ออกดอกเนี่ย จำเป็นต้องใช้สูตรเสมอ สูตรเสมอหรือสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ขอแต่เพียงตัวท้ายสูง หรือเสมอกันก็ได้คือกันนะพี่น้อง บ่จำเป็นต้องใส่ตัวหน้าสูง ถ้าใส่ตัวหน้าสูงเนี่ย มันจะทำให้บักเขือบ้าใบ ถ้าบักเขือบ้าใบบ่มีหน่วยเด้อพี่น้อง ถ้าเกิดว่าบักเขือใบดกจั่งซี้ ใบเยอะ ควรที่จะตัดแต่งใบออกแบบนี้เลย ทำให้กิ่งขนานของมะเขือโล่งแบบนี้เลยนะพี่น้อง เพื่อป้องกันให้ป้องกันบ่ให้แมลงมาเกาะตรงบริเวณใต้ใบของมะเขือเปราะ การตัดแต่งใบออก เป็นประโยชน์ที่สุดสำหรับสวนมะเขือของเฮา ควรที่จะให้ทางใต้ใบมันนี่โล่ง มันจะทำให้มะเขือของเฮาเนี่ยติดดอกออกผล ถ้าเกิดมีใบปกคลุมอยู่ เวลาเฮาฉีดพ่นสารกำจัดแมลงเนี่ย สารมันจะบ่โดนหน่วยของมะเขือ ซึ่งมันจะไปติดอยู่ที่ใบ มันก็เลยทำให้บ่โดนหน่วย บ่โดนดอก มันก็เลยทำให้ดอกร่วงบ้าง ลูกเล็กบ่จับบ้าง แบบนี้มีผลกระทบอยู่ในช่วงที่ใบเยอะนะพี่น้อง ผู้ใดที่ขยันขยันแน่ก็สามารถตัดใบตกแต่งใบออกได้เลยนะคะ ข้อนี้สำคัญนะพี่น้อง การตกแต่งใบของมะเขือเปราะนี่จะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการทำให้มะเขือของเฮาเนี่ยจับดอก แล้วก็มีการแตกแขนงเยอะนำนะคะ ถ้าเกิดใบเยอะมันจะทำให้บ้าใบ สิ่งที่สำคัญก็คือการใส่ปุ๋ย ถ้าใส่ปุ๋ยเร่งความงามเนี่ย ควรที่จะเร่งความงามตั้งแต่ช่วงที่มะเขือเปราะของเฮาอายุสักประมาณ ยี่สิบ วันถึง หนึ่ง เดือนนี่เร่งความงามได้ แต่ถ้าเกิดเขาออกดอกแล้ว ให้เน้นปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด หรือสูตรเสมอนะคะ เพราะว่ามันจะกระตุ้นให้ให้ใบของมะเขือเปราะเนี่ยบ่เยอะ ถ้าเกิดใส่ปุ๋ยเป็นพวกเร่งความงามเนี่ย มันจะทำให้ใบมะเขือเยอะ แล้วก็เป็นโรคบ้าใบ ทีนี้มันจะทำให้ความงามของมะเขือนี่มีแต่ใบล้วนๆ หน่วยหาหน่วยบ่มี อันนี้คือเคล็ดลับของเฮานะพี่น้อง กะสำหรับมือใหม่ก็ได้นำไปทำกันนะคะ การใส่ปุ๋ยเป็นสิ่งสำคัญ และก็ฉีดพ่นสารกำจัดแมลงเป็นสิ่งสำคัญคือกันนะคะ บางคนถามว่าเฮาใส่สารตัวไหนว่าซั่น เฮาจะใส่เป็นสารที่กำจัดเพลี้ยร่วมกับหนอนเด้อพี่น้องจ๋า เป็นสูตรของอิมาเมกตินเบนโซเอตนะคะ แต่เฮาต้องใส่ยาเป็นสองกลุ่มด้วยกัน สลับเปลี่ยนกันฉีดนะพี่น้อง ถ้าฉีดสารกำจัดแมลงตัวเดียวเนี่ย มันจะทำให้แมลงหรือหนอนเป็นโรคดื้อยาได้ เพราะฉะนั้นเฮาต้องปรับเปลี่ยนยานะคะ โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยพร้อมกับคุณแม่ขอโอกาสลาพี่น้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ